ไม่ได้ซุ่มออกกำลังกายมาหนูว่าออกกำลังกายมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนตอนที่กลับมา มันกินเยอะทำงานเยอะแล้วกินเยอะมันก็บวมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากแบบ maintain หุ่นเราไว้ให้มันแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็น feel แบบฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะมันก็มีแบบแฟนคลับหลายๆคนก็บอกว่าผอมเกินไปหรือเปล่าเราจะติด
เห็นกระดูกเลย
หวั่นหวั่นเยาวชนเลียนแบบอะ
แบบว่าแบบกระดูกเกินไปไหมอะไรยังไง
สังคมสังคมมนมนมน
ไม่ไม่บางทีมันเป็นแสงและเงาค่ะ คือกินมันก็มีพุงเหมือนเดิมแหละอืมแต่ว่ามันก็ออกกำลังกายค่ะ
เออ
มันหนักหน่วงมา ออกมาประมาณแบบห้าหกปีแล้วอะก็ขอโชว์นิดนึง <laughs> ก็ไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้นค่ะ เคยแบบผ่านการควบคุมแบบเข้มงวดมามากๆ แล้วรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่ามันแตกตะบะแตกง่ายมากเลย ก็เลยหาอะไรที่มันแบบ เออเรา เดินทางสายกลางดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแบบอาจจะมี clean บ้างไม่ clean บ้าง กินขนมทุกวันก็กินนะคะ แต่ก็กินพอแบบเอออร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็เหมือนแบบ healthy อ่ะเออ ประมาณห้าหกโลค่ะ
ตอนนี้ถือว่าพอใจไหมหรือว่าจะลงอีก
อุ้ยพอแล้วถ้า
ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างคะเนี่ย
เคยลงกว่านี้แล้วมันแบบเป็นกระดูกเกินไปอะค่ะ แบบเอาพองามพอดีกว่า เอาแบบให้มันดูแบบ healthy แบบเป็น inspire ให้แก่ทุกคนดีกว่า ที่แบบใครอยากจะออกกำลังกายอยากจะรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
เออ เห็นว่าจะมีเสี่ยง
จริงๆ ใช่ ก็จริง ๆ ก็อยากจะลงประกวดมิสขี้เมา แต่ว่า เจ้าของเวทีเขาบอกว่าหนูยังมาตรฐานยังไม่สู้รุ่นพี่ไม่ได
เออ้เออ
อะไรอ่ะ
ใช่ยังยังเอื้อมไม่ถึงแบบมันกระดูกมันคนละเบอร์กัน
เออ
แล้วก็เลยแบบว่าเออหนูก็คงต้องฝึกอีกเยอะ เพราะว่าพี่ปิงลี่แล้วก็พี่แบบเมยะพี่กะทิอะไรเงี้ยเขาทำค่อนข้างดีพอสมควร
เออ เขาตัวท็อปเลยนะเออ
เขาตัวท็อปหนูก็เลยต้องแบบแทรกซึมไปอยู่กับเขาตอนเนี้ยเพื่อที่จะได้แบบวิชาจากเขาเออ
เออ
หนูก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะได้อีกทางหนึ่งที่ทำให้เราได้เป็นมิสขี้เมา
แต่ใจเราอยากประกวดไหมคะ
จริงๆก็ถ้าสนุกถ้าตอนนั้นไม่ได้ทำอะไรก็อยากประกวดอยู่เหมือนกันนะอะไรถ้าไม่ได้ยุ่งมาก แต่ว่าพี่เอ็มเขาแบบเขาเขาบอกจะปัดหนูตุ๊บอะหนูก็เลยแบบว่าถ้าหนูตุ๊บทุกคนต้องมาช่วยแบบลงดราม่าที่เขานะ
เออ
<laughs> ท็อปหกจะมาตุ๊บที่มิสขี้เมาได้ยังไง
นี่แหละเป็นไงล่ะ
สารสารถึงพี่เอ็มท็อปหกห้ามตุ๊บค่ะ โอ้จริงๆอ่ะคือไม่ได้ตัดสินใจที่จะประกวดอะไรแล้วตอนนั้นนะคะ ก็เพราะว่ารู้สึกว่าอยากทำงาน เพราะตอนนี้ก็มีภาระนี่หน้าที่เยอะแยะค่ะ ต้องแบบดูแลน้องด้วยต้องอะไรด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออเราทำงาน เก็บเงินตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็เราลุ้นต่อไปกับมิสขี้เมาเนาะ
ใช่ก็ต้องรอลุ้นว่าจะมีเวทีไหนต่อไป เออ อายุยังไม่เกิน